ทุ่งเล่าหลอน สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่บรรยากาศแห่งความหลอนและความน่าสะพรึงกลัว เพราะเรื่องราวต่อจากนี้ไปเป็นเรื่องราวที่ต้องใช้วิจารณญาณในการติดตามรับฟัง อิทัง สัพเปตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข นี่เป็นเสียงสวดของหลวงตารอด ซึ่งมักจะท่องบทแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลทุกครั้ง หลังจากลืมตาออกจากการเจริญภาวนา ทุกค่ำคืนที่แสนเย็นเยือก ฉันจะได้ยินเสียงท่องบนท่ามกลางความมืดที่เงียบสงัด ทำให้ฉันซึ่งนอนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนเก่าภายในห้องของหลวงตา อดที่จะลืมตาขึ้นมองไปยังร่างผอมบางของหลวงตารอดไม่ได้ แวบหนึ่ง ที่มองไปเบื้องหน้าของหลวงตารอด ฉันถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัว ด้วยคล้ายจะมองเห็นหรือสัมผัสบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งอยู่ตรงหน้าโต๊ะหมู่บูชา สิ่งที่ฉันเห็นปรากฏอยู่ในรูปร่างของผู้คน ทั้งเด็กและแก่ กำลังนั่งพนมมือก้มหน้า หมอบลงกับพื้น คล้ายคนกำลังรับศีลรับพร ก่อนที่ฉันจะยกมือขึ้นขยี้ตา เงารางๆของผู้คนเหล่านั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว ทำไมไม่นอนละเณร หลวงตารอดหันมามองดูฉัน พร้อมยิ้มออกมาน้อยๆที่มุมปาก ฉันลุกขึ้นมองฝ่าแสงสลัวของเปลวเทียน ก่อนจะมองรอบๆ ห้องของกุฏิไม้เก่าที่หลวงตารอดอาศัยคุ้มแดดคุ้มฝน มองอะไรหนอ ไม่มีอะไรแล้วนอนเถอะ เสียงนั้นอ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยความปราณี จนฉันสัมผัสได้ หลวงตารอดเป็นพระผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ เพราะท่านเป็นนักปฏิบัติ ไม่ยึดติดกับวัตถุ และเลือกปฏิบัติ ท่านมีความรู้ความสามารถในการรักษาผู้ป่วยด้วยสมุนไพร และเป็นหมอดูใบพลู และเป็นหมอดูใบพลูที่แม่นยำ กุฏิของท่านจึงไม่ค่อยว่างเว้นญาติโยม พวกเขาล้วนแต่มาพึ่งบารมีของท่าน ตลอดเวลาที่ฉันบวชเป็นเณรอยู่ที่วัดแห่งนี้ ฉันได้รับรู้และเจอเหตุการณ์หลายอย่างที่ชวนฉงนใจยิ่งนัก บางสิ่งบางอย่างฉันเองก็ไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้ ยิ่งนานวันทำให้ฉันอดนึกไม่ได้ว่า ในโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่ชวนพิศวงซุกซ่อนอยู่มากมาย และรอคอยให้พวกเราได้ค้นหาคำตอบ บ่ายแก่ๆวันนั้น หลังจากที่ฉันก่อไฟต้มน้ำชาให้หลวงตาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือไม้กวาดทางมะพร้าวเดินตรงไปยังหน้าลานวัด แต่ขณะที่กำลังลงมือกวาดเศษใบไม้อยู่นั้น เสียงผู้คนหลายคนที่สาวเท้าวิ่งตรงมายังหน้าวัดก็ดังขึ้น ฉันหยุดกวาดก่อนจะหันไปมองเห็นชาวบ้านหลายสิบคนกำลังหามร่างของชายร่างกายขาวซีด ร่างนั้นผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ไม่ต่างจากซากศพดีๆนี่เอง อะไรที่ทำให้ชายคนนั้นมีสภาพเช่นนี้ นั่นเป็นคำตอบที่ฉันตั้งขึ้นในใจเงียบๆ เณรนัทหลวงตาอยู่ไหม ฉันพยักหน้าก่อนจะเดินสาวเท้านำหน้าชายวัยกลางคนไปยังกุฏิของหลวงตารอดทันที ไม่ต้องพูดหรอกเณร ไปเก็บใบพลูให้หลวงตาไป ฉันตกใจเมื่อหลวงตาครองจีวร และนั่งจุดเทียนอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา ราวกับจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ว่าจะมีญาติโยมที่เดือดร้อนมาขอพึ่งบารมี ฉันจึงสาวเท้าลงกุฏิไปยังต้นพลูที่ปลูกไม่ไกลจากกุฏินัก ในขณะที่ชายหนุ่มร่างผอมทำท่าดิ้นทุรนทุราย ดวงตาทั้งสองข้างมองผู้คนอย่างขวางขวาง ชาวบ้านช่วยกันจับตัวของชายคนนั้นขึ้นไปบนกุฏิอย่างเร่งรีบ เมื่ออยู่ต่อหลวงตาชายคนนั้นก็มีท่าทีทุรนทุรายหนักขึ้นไปเรื่อยๆ ฉันเก็บใบพลูได้ตามจำนวนที่หลวงตาต้องการ แล้วนำไปให้หลวงตาที่กำลังพรมน้ำมนต์ ใส่ร่างสั่นเทาของชายคนดังกล่าว เขาร้องเอะอะโวยวายลั่นกุฏิ หากไม่มีชาวบ้านช่วยกันจับ ฉันเชื่อว่าชายคนนั้นคงจะวิ่งลงกุฏิหนีน้ำมนต์ของหลวงตารอดเป็นแน่ ไม่นาน อาการดิ้นทุรนทุรายของชายคนดังกล่าวก็สงบลง ในขณะที่หลวงตาจุดเทียนขึ้น เพ่งใบพลูพร้อมถามชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของชายคนดังกล่าวอย่างละเอียด การซักถามชื่อวันเดือนปีเกิดนั่นเอง ทำให้ฉันได้รู้ว่าชายคนนี้ชื่อนายถนอม วัยสามสิบต้นๆ ชายคนนี้ฉันไม่คุ้นหน้านัก เพราะเขาเป็นคนต่างถิ่นที่บังเอิญมาได้ภรรยาในหมู่บ้านฉัน เหตุที่ฉันไม่คุ้นหน้านั้น เพราะนายถนอมไปทำงานที่ต่างประเทศเสียนานหลายปี และเพิ่งกลับมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง โยมโดนของ หลวงตารอดนั่งเพ่งใบพลูอยู่พักหนึ่ง ก็เปล่งเสียงออกมาอย่างเยือกเย็น ทุกคนร้องตามเป็นเสียงเดียวกัน ก่อนที่ชายวัยกลางคนที่พามาจะร้องถามด้วยความอยากรู้ ของที่ว่าเป็นคุณไสยประเภทไหนครับหลวงพ่อ ชายหนุ่มคนนั้นถามขึ้น พร้อมกับเสียงเป็นกังวล ส่วนฉันสงสัยอย่างเดียวว่า หลวงตารอดรู้ได้อย่างไร ว่าชายร่างผอมที่นอนเหมือนผีตายซากผู้นี้โดนคุณไสยมา น้ำมันพรายจากเขมรนะโยม หลวงตารอดเอ่ยเรียบๆราวกับพบเจอกับของต่ำเช่นนี้มาชาชินแล้ว ต่างจากญาติโยมที่พนมมือส่งเสียงอื้ออึงด้วยความตกใจ จริงหรือหลวงตา แล้วจะมีอันตรายกับสามีดิฉันไหมเจ้าคะ คราวนี้ผู้เป็นภรรยาถามขึ้นมาบ้าง ในขณะที่สามีนอนหายใจรวยริน ราวกับเหน็ดเหนื่อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็อาจถึงตายได้ ถ้าไม่รักษาหรือถอนออกจากตัว ไม่เป็นไร อาตมาจะเอาน้ำมันพรายที่ว่าออกให้เอง หลวงตารอดเอ่ยด้วยเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา นี่พี่หนอมโดนป้ายน้ำมันพรายอย่างเดียวหรือเจ้าคะหลวงพ่อ ภรรยาถามขึ้นด้วยความกังวลใจ ไม่ใช่แค่ป้ายน้ำมันพราย แต่สามีโยมกินน้ำมันพรายต่างหากเล่า หลวงตารอดเฉลย เอาละพวกโยมจับตัวของโยมผู้ชายไว้ เดี๋ยวอาตมาจะเอาน้ำมันพรายที่อยู่ในร่างกายของโยมถนอมออกมาให้ดู เสียงของหลวงตารอดสั่งอย่างเรียบๆ ก่อนจะหยิบเทียนไขขึ้นท่องคาถา โดยขณะที่น้ำตาเทียนหยดลงในขัน เกิดเป็นดอกน้ำมนต์รูปร่างคล้ายปีศาจราวสิบนาทีเห็นจะได้ หลวงตารอดก็พยักหน้าให้ชายวัยกลางคนที่เป็นคนพามาเอาน้ำมนต์กรอกปาก นายถนอมเมื่อเห็นขันน้ำมนต์ที่ชายวัยกลางคนถือเข้าไปใกล้ ก็ร้องลั่น พร้อมดิ้นรนจนชาวบ้านที่มาด้วยต้องออกแรงตรึงแขนขาไว้กับที่ ส่วนอีกคนใช้มือบีบปาก ก่อนที่ชายวัยกลางคนจะเทน้ำมนต์ใส่ปากนายถนอม ร่างนั้นสั่นสะเทือนพร้อมกรีดร้องออกมา ก่อนจะดิ้นทุรนทุราย จนชาวบ้านที่จับอยู่สู้แรงไม่ไหว ถูกผลักกระเด็นไปติดข้างฝาคนละทิศละทาง ฉันเองก็สงสัยว่าร่างกายสู้ผอมอย่างนั้น ไปเอาแรงมาจากไหนมากมาย ไม่นานนัก นายถนอมก็โกงคออาเจียนออกมา เป็นมูกเลือดปนน้ำเหลือง กลิ่นอาเจียนของนายถนอมเหม็นเน่าสุดๆ หลวงตารอดไม่นิ่งดูดาย ท่านหยิบขันน้ำมนต์ที่เหลือ น้ำมนต์เพียงเล็กน้อย ท่านท่องคาถาไปด้วยก่อนจะพรมน้ำมนต์บนร่างนายถนอมไม่ขาด นายถนอมอาเจียนออกมาคราวนี้ ทุกคนถึงกับตะลึง เพราะสิ่งที่นายถนอมอาเจียนออกมานั้น ไม่ได้มีเพียงมูกเลือดและน้ำเหลือง แต่มันมีเส้นผมยาวๆออกมาด้วยจำนวนหนึ่ง พอเส้นผมกระจุกนั้นออกมาจากร่างกาย นายถนอมดูอ่อนแรงลงไปมากทีเดียว ฉันมองร่างผอมบางที่มีเพียงหนังหุ้มกระดูก ซึ่งนอนฟุบกับแผ่นกระดานพร้อมหายใจรวยริน ก่อนที่ทุกคนจะสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีลมพัดวูบเข้ามาหอบใหญ่ พร้อมกับเสียงหมาวัดที่ลุกขึ้นพร้อมใจกันเห่าหอนอย่างเยือกเย็น ทุกคนหันมองหน้ากัน ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับคืนสู่สภาพปกติ นายถนอมลุกขึ้นนั่งมองผู้คนอย่างสงสัย แม้แววตาจะเลื่อนลอยไร้ชีวิตชีวา แต่ยังดีกว่าตอนขามาอยู่มากทีเดียว สามีของอีฉันหายดีแล้วใช่ไหมเจ้าคะหลวงพ่อ ภรรยาถามด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง หลวงพ่อรอด หลวงตารอดส่ายหน้าไปมาก่อนจะตอบ ยังหรอกโยม สามีของโยมเนี่ยกินน้ำมันพรายไปนานมาก การที่จะเอาออกให้หมดในวันเดียวนั้น เป็นไปไม่ได้หรอก โยมต้องหมั่นพาสามีของโยมมารดน้ำมนต์ ดื่มน้ำมนต์ แล้วก็อาบน้ำมนต์กับอาตมาเรื่อยๆ อาการที่ว่าจึงจะหายไป หลวงตารอดแนะนำวิธีล้างอาถรรพ์จากคุณไสยก่อนที่ฝ่ายภรรยาจะซักถามสามีว่าไปกินน้ำมันพรายมาจากไหนเพราะที่ทำงานที่ต่างประเทศก็มีแต่คนงานชาย เมื่อได้สติกลับคืนมานายถนอมเล่าให้ภรรยาของตัวฟังคล้ายสารภาพไปในตัวว่า วันที่ตนเดินทางกลับมาที่เมืองไทยและพักค้างคืนที่กรุงเทพตนเองกับเพื่อนได้ตระเวนเที่ยวสถานบันเทิงประเภทร้านคาราโอเกะในสถานบันเทิงตนได้รู้จักกับนักดริ้งคนหนึ่งและเกิดรู้สึกชอบอย่างประหลาด นับจากวันนั้นตนก็อยู่ไม่สุขต้องแอบไปหา ส่งเงินส่งทองให้หญิงสาวคนนั้นอยู่เป็นประจำทั้งๆที่กลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดกับภรรยาแต่ก็ไม่เคยลืมเลือนเธอผู้นั้นเลยแม้แต่วินาทีเดียว ผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นคนใส่น้ำมันพรายในเครื่องดื่มให้พี่หนอมแน่นอนฝ่ายภรรยาเอ่ยเสียงหม่นหมอง แต่ก็ไม่ได้ต่อว่าต่อขานสามีให้อับอายชาวบ้านแต่อย่างใด วันนั้นกว่าชาวบ้านจะลาหลวงตากลับก็จวนเวลาทำวัดเย็น ทุกอย่างล้วนเกิดจากกรรม อาตมาก็ช่วยได้เท่านี้แหละโยม หลวงตารอดเอ่ยเบาๆพร้อมมองตามหลังญาติโยมที่ลงจากกุฏิอย่างเร่งรีบคล้ายล่วงรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรตามมาในอีกไม่ช้า นับจากวันนั้นมา นายถนอมกับภรรยาก็เที่ยวมารดน้ำมนต์มาอาบน้ำมนต์ที่กุฏิหลวงตารอดแทบไม่เว้นแต่ละวัน นายถนอมก็จะอาเจียนและมีเส้นผมติดออกมาด้วยเสมอ ร่างกายของนายถนอมตอนนี้ดูมีน้ำมีนวลขึ้นกว่าตอนก่อนมากโข ทั้งการพูดคุยก็ดูมีสติไม่หวาดกลัวขันน้ำมนต์ของหลวงตารอดอีก นอกจากในตาที่เลื่อนลอยในบางครั้งที่ฉันเห็นแล้วต้องใจหาย ยามดึกสงัดในคืนหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงของหลวงตารอดพึมพำพึมพำออกมาในความมืดสลัว คล้ายกับกำลังสนทนาอยู่กับใครสักคน เสียงหมาหอนดังไปทั่วฉันค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วเพ่งมองออกนอกมุ้งไปยังร่างของหลวงตารอดแล้วฉันก็ต้องตกตะลึงจนในตาเบิกกว้างเมื่อเบื้องหน้าของหลวงตารอดในยามนี้มีร่างของหญิงสาวผมยาวกำลังนั่งก้มหน้าราวกับกำลังรับฟังคำขอร้องบางอย่างจากหลวงตา กลางแสงไฟสลัวของเทียนไขหน้าโต๊ะหมู่บูชา หญิงสาวนั่งเอามือค้ำยันพื้นไว้ด้วยท้องที่บวมเบ่งของตนทำให้การนั่งนั้นแสนยากลำบาก ฉันมองดูร่างของหญิงคนนั้นด้วยความตกตะลึงก่อนจะค่อยๆยกชายมุ้งขึ้นเพื่อที่จะมองหน้าผู้หญิงคนนั้น แต่เมื่อชายมุ้งถูกยกขึ้นร่างของหญิงสาวนั้นก็หายไปเสียแล้ว ตรงหน้าของหลวงตารอดมีเพียงความว่างเปล่า หลวงตารอดมองมาทางฉันก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบๆขึ้นว่า นอนเถอะเณร สิ้นเสียงของหลวงตารอดฉันนอนดึงผ้าห่มขึ้นคลุมโปง พยายามข่มตาให้หลับก่อนที่หลวงตารอดจะดับเทียนลง ตอนสายของวันนั้นนายถนอมไม่ได้มารดน้ำมนต์กับหลวงตาเหมือนเช่นทุกวัน ฉันก็รู้สึกสงสัยแต่ไม่ได้เหลียวใจว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นจนกระทั่งเวลาล่วงเข้าจวนเที่ยงภรรยาของนายถนอมจึงวิ่งร้องไห้มาที่กุฏิของหลวงตารอด พร้อมเพื่อนบ้านอีกหลายคนที่ติดตามมาด้วยเกิดอะไรขึ้นหรือโยม หลวงตารอดถามงงๆภรรยาของนายถนอมนั่งลงประนมมือบอกเล่าเรื่องร้อนใจที่เกิดขึ้นกับตนให้หลวงตารอดฟังอย่างละเอียด สามีของอีฉันยังไม่กลับบ้านเลยหลวงพ่อเจ้าคะเมื่อเช้าพี่ถนอมได้มารดน้ำมนต์กับหลวงพ่อหรือเปล่าหรือไม่เจ้าคะ หลวงตารอดส่ายหัวเนื่องจากนายถนอมไม่ได้มารดน้ำมนต์จริงๆ และพี่ถนอมหายไปไหนที่วัดก็ไม่มาที่บ้านก็ไม่อยู่ภรรยาของนายถนอมเอ่ยขึ้นท่าทางร้อนรน ก่อนจะขอแรงชาวบ้านให้ช่วยออกตามหาสามี แล้วสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ต้นไม้ข้างเมรุมีร่างกายของชายคนหนึ่งแขวนคอด้วยผ้าขาวม้าสิ้นใจอย่างน่าเวทนา ร่างนั้นเป็นร่างของนายถนอมผู้โชคร้าย ซึ่งภาพนั้นฉันจำติดตาจนกระทั่งทุกวันนี้ อาตมาพยายามช่วยโยมอย่างถึงที่สุดแล้วแต่วิญญาณของผีตายโหงตนนั้นแรงเหลือเกิน และก็คงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของโยมถนอม จึงได้สามารถนำชีวิตของนายถนอมไปอยู่ด้วยอย่างง่ายดายเช่นนี้ จึงได้สามารถนำชีวิตของนายถนอมไปอยู่ด้วยอย่างง่ายดายเช่นนี้หลวงตารอดเอ่ยเสียงงึมงำในขณะที่ชาวบ้านช่วยกันนำศพของนายถนอมลงจากต้นโพอย่างทุลักทุเล สายลมพัดวูบเข้ามา ใบไม้ในบริเวณนั้นหล่นลงพื้นตามแรงลมที่พัด เสียงหมาหอนอย่างโหยหวน ในขณะที่ฉันยืนมองศพของนายถนอมด้วยความสลดหดหู่ใจอยู่นั้น พลันหูของฉันก็ได้ยินคล้ายเสียงคนสะอื้น ดังลอยมาตามสายลม เสียงนั้นเป็นเสียงร้องไห้ของผู้ชายที่ดังแผ่วๆอย่างเศร้าสร้อย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ทุ่งเล่าหลอน